ทำไม่ได้ นี่ก่อนทำงานเนี่ยผมได้ปรึกษากับทางท่านปรวิทย์แล้ว พอกลุ่มของเขาเนี่ยนะฮะ ตรงนี้นะครับผมว่าเป็นการทำงานและพันกิจกรรมของเราของสันนิบาตในครั้งหนึ่งนะครับเราตั้งใจทำงานอยู่แล้ว แต่ช่วงเนี้ย ไม่ใช่เฉพาะที่มีเฉพาะท่วมน้ำท่วมอย่างเดียวนะครับเลยทางเหล่ากาชาดแต่ของเราเนี่ยครับ เรามอบในนามเยียวยา อาจจะว่าอาจจะช้าเขาหน่อยหนึ่งไม่เป็นไร ซึ่งเขาอนุมัติอยู่แล้ว นี่กรรมการภายในกลุ่มเพราะฉะนั้นกาฬสินธุ์ก็นำร่อง เรื่องสตทก่อนแล้วประเทศไทยก่อนแล้ว ที่จะทำได้ไม่ได้ผมต้องถามก่อนนะว่ามีงบไหมมีไหมครับ ที่ไม่ตอบมา เพราะว่าการประชุมแต่ละครั้งแต่ละเดือนเนี่ยกรรมการให้ประชุมครั้งหนึ่ง เช่นว่าสมมติว่าเราชิกโดยประธานสหกรณ์นั้นผ่านมามีสมาชิกไฟไหม้สิบหลังคาเรือน ค่าเสียหายไม่ต้องระบุได้ครับ
เรียนท่านประธานครับ แล้วก็ท่านเลขานะครับ ก็จริงแล้วก็ ที่เป็นประโยชน์
ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในเรื่องของโครงการ ช่วยเหลือเยียวยาสมาชิกชาติสันนิบาตแห่งประเทศไทยนะครับ มีงบประมาณส่วนนี้มา สนับสนุนให้กับ ผู้ที่กาฬสินธุ์เราจริงก็ท่วมทุกปี แต่ว่าปีนี้ยังไม่มาน้ำยังไม่มา
มาต้องมาแน่นอน
ครับผม ซึ่งก็ ถึงแม้ว่า แต่ละสหกรณ์ก็มีงบประมาณช่วยเหลือสมาชิกของตัวเองอยู่แล้ว แต่ว่า
ต้องนำร่อง
ในที่จริงเนี่ย ก็คือสันนิบาตมันเกิดขึ้นพร้อมกับสหกรณ์อยู่แล้วนะอันนี้ได้ท่านประธานมาแล้วในในกิจกรรมตรงนี้เนี่ยมันก็จะเป็น ส่วนหนึ่งที่เป็นการส่งเสริมแสดงสนุน
เนื่องจากว่าสันนิบาต สหกรณ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับก็มีโครงการดีๆมาเสนอ แล้วก็ได้ประสานงานกับสันนิบาตแห่งประเทศไทยนะฮะ โดยประธานการนำของท่านปรเมศและชุมนุม โครงการนี้ที่ผมคิดขึ้นมาเนี่ยก็ได้ปรึกษากับท่านรองประธานทั้งสองท่านนะครับแล้วก็ท่านเลขาแล้วก็ผู้ช่วยเลขานะครับ ปรึกษากันแล้วว่าเราทำไงดีครับที่จะช่วยเหลือสมาชิกสหกรณ์ทุกประเภทของเรา ซึ่งได้กำหนดขึ้นมาว่าต่อไปนี้ถ้าหากมีภัยพิบัติซึ่งสามประเภทนะครับหนึ่งอัคคีภัย สองวาตภัยสามอุทกภัย นะครับอัคคีภัยเพลิงไหม้วาตภัยก็พายุ แล้วก็อุทกภัยคือน้ำท่วมซึ่งขณะนี้กำลังคิดกันว่าน้ำท่วมเนี่ย แต่เราทำตลอดไปนะครับไม่ทำเฉพาะที่เป็นหน้าหน้าครับนะไม่มีหน้าหน้าฝนหน้าแล้ง เพราะฉะนั้นเน้นถึงสมาชิกเป็นหลักครับ วิธีการก็คือผมได้ให้ทางท่านเลขาและท่านผู้ช่วยเลขาคุณอ้อมใจนะครับแล้วก็ท่านรองประธานเนี่ย นะครับได้พิจารณาดูว่ากลั่นกรองมาจากประธานสหกรณ์ของแต่ละประเภท ซึ่งร้องขอมาช่วยเหลือเยียวยาในการที่เขาเสียหาย เช่นมีเพลิงไหม้ นะครับกี่หลังคาเรือนอะไรเงี้ยก็เสนอขึ้นมาพร้อมภาพถ่าย แล้วก็ระบุเลขสมาชิกของสหกรณ์นั้นมาด้วยว่าเป็นสหกรณ์จริง นะครับก็เสนอมาแล้วก็ผมจะให้ทางทางทางเลขาทางท่านรองประธานเนี่ยแต่ผมเป็นคนเสนอไปที่ สหกรณ์สันนิบาตสหกรณ์แห่งประเทศไทยนะครับเป็นหลักซึ่งมีงบประมาณสนับสนุนอยู่แล้วผมได้ประสานงานกับทางส่วนกลางเรียบร้อยแล้วครับ นอกจากมีการส่งเสริมในการให้ความรู้แล้วเนี่ยของสมาชิกประเภทเนี่ยยังมีการให้ส่งเสริมการออมอีก นี่หน้าที่หลักของเรา และวันนี้เป็นหน้าที่หลัก หรือหน้าที่ของเราอีกทางหนึ่งที่ผมคิดขึ้นมาเนี่ยคือการช่วยเหลือเยียวยา ผมเน้นนะครับว่าสันนิบาตสหกรณ์จังหวัดกาฬสินธุ์นั้นถือนโยบายของสันนิบาตสหกรณ์แห่งประเทศไทยว่า ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง มีเพื่อนเราที่เดือดร้อนขึ้นมาเมื่อไหร่เราช่วยกันทันทีเพราะฉะนั้นโครงการนี้ที่ทำขึ้นมานะครับเป็นโครงการที่เยียวยานะครับช่วยเหลือสมาชิกผู้ประสบภัยพิบัติ สามประการที่กล่าวไปแล้วเนี่ย นะครับ